ฮัลโหลบ่อยถามว่าได้ยินไหม
ได้ยินค่ะแต่มันช้อนไปช้อนมา
โอเค ท่านเลยนะ
ได้ยินเสียงค่ะ
ปิดเลยไม่งั้นสะท้อนทางฝั่งคน นั่น
คือมันมีความร้อนหน้าอกอะค่ะ
นะก่อนอื่นถามก่อน ไปยุโรปแล้วประเทศอะไรหนอ ไปถึงยุโรปแล้วอยู่ประเทศอะไรหนอ
ลักเซมเบิร์ก
ลักเซมเบิร์กนี่มันประเทศอะไร เมืองหลวงไม่ใช่ลักเซมเบิร์ก
ประเทศลักเซมเบิร์กเนี่ยไม่ใช่ประเทศเล็กๆประชากรแค่600,000
เหรอ
คนเองค่ะ
อย่างนั้นเหรอ อ๋อ600,000 คนเอง โอ้ไปอยู่กับใครอยู่ตั้ง
อยู่กับ ครอบครัวแต่ว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้โห
อยากคิดถึง
เหรอ
เรื่องมันเยอะ
เรื่องมันเยอะเรื่องมันเยอะเหรอ
มาทำธุระให้เสร็จๆค่ะ
โอเคพอเข้าใจได้ <coughs> ลองไอสิครับ <coughs> เอาไอเข้าไปนิดนึงมีน้ำดื่มไหมครับ
ดื่มตลอดเลยเวลาฟังลุงหนูจะดื่มตลอดเลย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดี๋ยวกำลังพูดเดี๋ยวนี้
ค่ะ
พูดเดี๋ยวนี้ก็ดื่มเดี๋ยวนี้ครับ <coughs> เอาขยับตัวหน่อยนึง คุยไปด้วยเดี๋ยวหายเอง แสบหน้าอกใช่ไหมครับ
ตรงหน้าอกมันจะร้อนนะคะมันร้อนลึกๆค่ะ
เอาล่ะ ดื่มไปแล้วเอามือลูบหน้าอกไปด้วยคุยไปด้วยลูบหน้าอกไปด้วยเดี๋ยวหายเดี๋ยวหายร้อน คุยกับลุงไม่ยากหรอก
ก็ยังชั่วแล้วล่ะที่ส่งข้อความหาคุณหมอที่แรกมันร้อนร้อนมาก
ค่อยชั่วหรือหายเอาให้แน่ครับ
ก็ยังชั่ว ตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะค่ะ
เขาดีขึ้นเยอะจากร้อย เหลือกี่
เหลือ จากร้อย หาย80
หายไป80แล้วเหรอ โอ้ย แค่คุยกันอยู่แค่นี้หายไป80แล้ว อ้าวฟังเสียงนะเอาเป็นร้อยทีเนี้ย โอเคไหม โอเคไหมครับฮัลโหล ฮัลโหล อ้าวหายไปเลยเลย ฮัลโหล โอ้แค่คุยกันได้ตั้ง80ฮัลโหล หาย หลุดจริงๆครับ โอเคได้แค่นี้ ก็ยังดีคุยกันได้ ร้อนหน้าอก หายไปตั้ง 80% ก็แค่คุยกันเนี่ยนะขอให้ดีลมาตรงๆแต่พวกนี้มันก็จะได้อยู่นะครับ เรื่องนี้ก็ถือว่าใช้ได้โอเคครับจบข่าวครับ มันจะมีประสิทธิภาพมากกว่านั่นเองโอเคนะ